สวัสดีครับพบกันคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าหน่อยไม่รู้จะบาปหรือเปล่าเนาะ ก็เป็นดราม่ากันนะครับสำหรับ เรื่องพระกับชาวบ้านเนี่ยเวลาจัดงานศพ เงินใส่ซองน้อยนะครับผมก็เป็นประเด็นเนาะ ก็โดยส่วนตัวแล้วก็มองว่า มันไม่เหมาะเท่าไหร่นะเรื่องเงินใส่ซองเรื่องปัจจัยเนี่ยญาติเขาจะให้เท่าไหร่นี่ก็ เขาต้องเอาอะไรเนาะก็ต้องเอานะครับให้5 บาท10 บาทก็ต้องเอานะฮะ ก็ถ้าจะมาว่า ญาติใส่ซองน้อย ควรจะเท่านั้นเท่านี้นะครับมันก็ต้องมีกติกามันก็ต้องมีเขียนกฎเกณฑ์นะครับ แต่ส่วนมากผมไม่เห็นกติกากฎเกณฑ์นะว่าใส่เท่าไหร่ มีแต่ได้ยินเสียงบ่นนะ ก็อาจจะเป็นบางที่นะครับบางที่บางวัดอันนี้ผมก็พูดโดยรวมเนาะบางที่ก็จะดีไม่พูด เรื่องเงินซองน้อยนี่แหละ บางที่ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีว่า ใส่น้อย นะไม่อยากจะไปงานนะ บางงานอาจจะ ต้องกำหนด ก็อาจจะมีมาคุยกันบ้างถ้าบ้านนั้นบ้านนี้ไปแล้วได้น้อยไม่ไปอะไรประมาณนะ แต่ว่าถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วถ้าได้รับกิจนิมนต์ใส่น้อยใส่มากก็ควรจะไปนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่อง พวงหรีดนะ พวงหรีดแต่ก่อนเนี่ย นิยมใช้พวกโฟมพวกดอกไม้พวกอะไรนะ แต่พักหลังมานี่พวงหรีดเปลี่ยนเป็น ไอ้นั่นนะพัดลมนะครับเปลี่ยนพัดลมบ้างเป็น อะไรล่ะที่ใช้สอยได้นะครับพวงหรีดนะ ก็ดีนะครับผมเห็นด้วยแต่ก่อนนี่ พวงหรีดซื้อหลายร้อยนะครับหลายพันดอกไม้สดก็หลายพันหลายบาท สุดท้ายพอเสร็จงานแล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้ทิ้งนะ แต่ถ้าเป็นพวงหรีดอย่างพัดลมเนี่ยผมว่ามีประโยชน์นะครับเพราะว่า พอเสร็จงานนะครับเจ้าภาพก็ สามารถจะบริจาคให้วัดหรือให้ตาม โรงเรียนนะครับตามสถานศึกษาตาม อะไรก็แล้วแต่อบต.อบจ.ก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าภาพนะ ที่จะบริจาคนะครับเห็นดีด้วยนะครับเรื่องพวงหรีดที่เป็นนั่นนะครับควรจะหันมาทางพวงหรีดเดี๋ยวนี้ร้าน จัดดอกไม้ จัดพวงหรีดนี่ก็พัดลมเยอะแล้วล่ะนะครับผมพัดลมเยอะมีทั้งพัดลมมีทั้งอะไรล่ะหลายอย่างอยู่ ต่อไปก็จะมี อันไหนที่สำคัญก็จะ คงจะเป็นพวงหรีดได้ละมั้งต่อไปนะครับผม คงไม่ใช่แต่เพราะพัดลมนะ อาจจะเป็นพวงหรีดทีวีอย่างเงี้ย วิทยุโทรทัศน์อะไรก็อาจจะมีนะต่อไปไม่แน่นะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะไอ้เรื่อง พระมาติงเรื่องปัจจัยน้อยเงินซองน้อยนี่ก็ ส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่เหมาะอะไรนะหรือว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็นะครับลองคอมเมนต์ลองดูนะครับ ก็ถ้าอยู่ด้วยกันกับชาวบ้านแล้วครับมันลำบากนะ หรือว่าชุมชนไม่เห็นด้วยหรือว่า ทางพระจะเอาเฉพาะ ฝ่ายเดียวนี่ก็ ไม่ไหวนะครับควรจะเห็นใจ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับทุกวันนี้ นะการหากินก็ลำบากอยู่แล้วนะครับดิ้นรนทำงานหาเงิน ต่างบ้านต่างเมืองนะครับบางคนนี่ ไม่ได้อยู่บ้านนะมีแต่พระอะไรอยู่บ้านนะ พระอยู่บ้านไม่ได้ทำนาแล้วก็มีคนหาไปส่งนะก็ได้กินได้ฉันนะ แต่ปุถุชนทั่วไปชาวบ้านนี่ก็ต้องดิ้นรนหาเงินนะครับไปทำงานต่างถิ่น หาเงินมานะ พ่อกับแม่ก็อยู่บ้านนะ พ่อกับแม่ตายไปก็ต้องได้กลับบ้านลางานมาจัดงานศพพ่อแม่แล้วมาเจอ เรื่อง โวยเรื่องเงินในซองน้อยนี่ก็โอ้ไม่ไหวนะครับเห็นแล้วนะ ก็เขาไปหาเงินนะครับหาเงินส่งครอบครัวนะไปหาเงินต่างถิ่นก็ลำบากพอแรงแล้วแล้วมาเจอ เรื่องนี้บั่นทอนจิตใจนี่ก็น่าเห็นใจนะครับผมน่าเห็นใจทางวัดก็ นะครับ ใครที่คิดจะบวชนะใครที่คิดจะบวชนะครับก็ ให้เห็นอกเห็นใจนะครับ ประชาชนชาวบ้านตาดำๆด้วยนะครับที่ เขาต้อง ออกทำงานหาเงินซื้อข้าวนะครับ ถ้าไม่ซื้อข้าวเขาไม่มีกินนะ บางคนมีไร่มีนาเนี่ยก็ดีไปแต่ถ้าไม่มีไร่มีนาเนี่ยก็ลำบากเลยต้องซื้อข้าวทุกวันนะครับ ต้องซื้อข้าวหุงอาหารนะ แล้วเวลามาเจองานศพเนี่ย ยิ่งถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ยิ่งหนักไปอีกนะครับ ยิ่งมาเจอว่ากฎเกณฑ์วัดนู้นวัดนั้นต้องมา ถ้าจะจัดงานต้องมีกี่บาทกี่บาทนะ เนี่ยก็หนักไปอีกแล้วไหนจะเขาจะมาคิดเรื่องค่าข้าว จะเอาอะไรให้แขกเหลือมากินบ้าง ต้องมาพะวงเรื่องใส่ซองอีกใส่ซองน้อยก็ อีกละนะหนึ่งกรรมการหมู่บ้านนะสำคัญนะครับ ที่จริงผู้นำชุมชนกรรมการหมู่บ้านนะควรจะเห็นใจชาวบ้านมากกว่าเห็นใจพระนะผมว่า แต่ส่วนมากกรรมการหมู่บ้านอยากได้หน้าได้ตานะ อยากได้หน้าได้ตาเวลามีงานนี่อยากจะจัดงาน กฐินละผ้าป่าละเพื่อสร้างทนุบำรุงสร้างโบสถ์สร้างนั่นสร้างนี่ไปละ นะออกเรี่ยไรชาวบ้านไปนะ ก็จริงอยู่นะครับส่วนชาวบ้านใส่น้อยใส่เยอะก็อย่าไปว่าเพื่อนก็แล้วกันนะ ไอ้นั้นเรื่องบุญก็เป็นอีกหนึ่งนะก็แล้วแต่ศรัทธาแหละแต่ว่าเรื่องงานศพผมอยาก ให้เห็นใจนะครับอยากให้ เห็นใจ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ไม่ควรจะตั้งกำหนดกฎเกณฑ์ให้มากมายเลยเรื่องซองพระเนี่ย ญาติเขาจะใส่10 บาท20 บาทก็ควรจะรับนะครับก็ควรจะรับนะ ไม่ใช่ได้10 บาท20 บาท ก็เห็นว่าไม่ เป็นธรรมสำหรับพระนี่ก็โอ้นะฟังดูแล้วก็เหนื่อยใจนะครับ ทางที่ดีนะครับ เราไม่อยากจัดงานนี่นั่นแหละที่ผมว่าเลยครับบริจาคร่างกายนะ ใครที่มีความคิดที่อยากจะบริจาคร่างกายเดี๋ยว นะครับคลิปหน้าก็อยากจะมาพูดกันต่ออยู่นะ ก็แอดก็บริจาคแล้วนะครับ ถ้าจะทำบุญก็คงจะเป็นทำบุญ อาจจะเลี้ยงพระนะครับก็คงจะได้ใส่ซองอยู่หรอกอันนั้นก็คงญาติคงจะให้เดี๋ยวช่วงแอดตายไปแล้วนะ เดี๋ยวคงไม่ได้เอามาสวด3 วัน 3 คืน7 วัน 7 คืนมันขึ้นหรอกนะ ก็เห็นใจครับเห็นใจเห็นใจ บอกตรงแล้วเห็นใจญาติผู้เสียชีวิตมากกว่าเห็นใจพระสงฆ์องค์เจ้านะตอนนี้นะ ข่าวเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเดี๋ยวนี้ก็ ไปในทางไม่ดีก็เยอะนะครับ ไปในทางไม่ดีก็เยอะ นะครับ ยิ่งมีโซเชียลทุกวันนี้นะครับ ก็ ไม่อยากจะให้ภาพลักษณ์ดีๆมันเสียนะ ทุกวันนี้มันก็ หาคนไปวัดยากขึ้นแล้วล่ะนะครับหาคนไปวัดยากขึ้นแล้ว นะพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้หุงข้าวกินเองฉันเองแล้วล่ะตอน เพลนะเนาะ โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ